สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรากำลัง จะมุ่งหน้าไปเขื่อนภูมิพล ตอนนี้ก็เวลา7 โมงกว่าๆแล้วครับ อากาศหนาวมากเลยครับ ดูไม่มีหมอกเลย วันนี้แตกต่างจากวันแรกที่เราเคยมาที่เราไปพระธาตุวันนั้นมีหมอกเยอะกว่านี้ครับแต่วันนี้อากาศหนาวมากครับ ประมาณ 13 องศา วันนี้คนมาเยอะครับ 8 คัน 8 คัน เดี๋ยวคลิปหน้าครับ พูดเหรอ ถ่ายแล้วเหรอ ไม่พูดอะมึงไหน พูดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ชาวแชทหมอฮอต
ใช่หรอ แล้วครับ ตอนนี้เราถึงที่ผาสามเงาครับ ดูข้างหลังครับผาสามเงา ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆครับ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปเขื่อน
ออกมันทำรายการ
อีก ประมาณ 10 กิโลครับ ก็ถึงเขื่อนเป้าหมายของเราเจอข้างหน้าครับ
โยมึงอึ้ง
จะถึงแล้วครับ เหนื่อยที่หาย
นิดเดียวนิดเดียว
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ฮะ เออเก่งเอาเออเออเออสวยสวย
เออยังรั่วก่อนถึงกับมึง
แล้วคันไม่คนไม่คนรวยอ่ะเนี่ยมอเตอร์ไซค์น้ำมัน
8 กิโลครับ
7ฮะ ครับตอนนี้ หลังจากที่พวกเราออกมาจากผาสามเงา ก็ไปเลยตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆครับ กำลังมุ่งหน้าไปเขื่อนภูมิพล อีก8 กิโลฮะ
พูดเที่ยอะไรให้มันดูดีๆหน่อยได้ไหม
ให้พูดให้พูด
พูดเหมือนแล้วแบบนี้แบบโย่โย่อะ
วันนี้จะมาเรียนวิชาขับร้อง โจโจไอ้สัตว์
เออมันแล้วมันกันโยโย่เนี่ยไอ้สัส
เพลงเหี้ยเพลงโจโจ
แบบโย่โย่วันนี้เราจะไปเขื่อนโย่โย่
เออเกตเอาเลย
มันปัญญาอ่อนเลย อาพูดอาพูดกับกล้องดิ
ไอ้แบงค์พูดดิ
เออ
โอ้ยกูไม่ใช่แล้วเด็กว่ะ
แหมพูดดิเอาเนี่ยกล้องมาเนี่ย
โจโจวันนี้จะไปเขื่อนจะกินฟักที่ผาสำเงา
เอา
โย่โย่เนี่ย
เฮ้ยออกมานี้ได้ไหมเนี่ย
ยังไหวยังไหว
ยังไหวยังไหวอีอียังไหวยังไหว
นี่อะไรมึงเด็กส่งพิซซ่าไอ้สัตว์ ตอนนี้เราก็
ได้ถึงเขื่อนภูมิพลแล้วนะครับดู
ถ่ายตรงป้ายนู่นเฮีย เขื่อนตอนล่างนะครับ เฮ้ยไอ้เป๊ก
ดีใจโอ๊ยคนสัตว์
ค่าเข้านี่เสียป่าวะ
ไม่เสีย ดีใจมากครับ ตอนนี้ถึง
เขื่อน
ตอนนี้ครับพวกเราเดินเขื่อนแล้วครับผม กี่โมงวะเนี่ย5 โมงครับ5 โมง น่ะทะลึ่งอ่ะทะลึ่งอ่ะ ไปพร้อมแล้วครับเขื่อนภูมิพล เนี่ยดูดิอย่างเท่สัส เนี่ยพี่เปาครับพี่เปา ครับ กำลังปั่นด้วยความเร็วสูง แมวแมวหมา
ตอนนี้ครับเรากำลังปั่นกลับครับ
Another summer day has come and gone away
ปั่น ห่างกันมาก หลังจากอยู่มาหนึ่งคืนก็ หนาวใช้ได้ครับเลยทัวร์รอบเขื่อนมา
Maybe surrounded by a million people, I feel all alone. Just wanna go home. Oh, I miss you. And I've been keeping all the letters that I wrote to you, each one a line or two. I'm fine, baby, how are you? Well, I would send them, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more than that.